นี่คือแม่น้ำมูลนะครับ ตอนนั้นคือน่าจะเป็นแม่น้ำโขงนะ ก็คือตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้แหละปากแม่น้ำ
ใช่ อันนี้
ปากแม่น้ำมูลเลย
ปากแม่น้ำมูล
สุดยอด
ตรงโน้นจะเป็นแม่น้ำโขงไอ้ตรงที่ พี่โอ่งแกบอกไอ้โรงแรมฮาลาทารินอะไรก็น่าจะอยู่ แถวๆนั้น
ปากแม่น้ำตรงนั้นอาจจะไม่เห็นแม่น้ำสองสีเพราะว่า มันมา
ช่วงนี้มันไม่เห็นอยู่แล้วพี่
เพราะว่าฝนตก
เพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกมันขุ่นๆเหมือนกัน
ชุกนะครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะมันจะเป็น
ตรงนั้นจะเป็นสันดอนกลางแม่น้ำนะครับ
โขงสีปูนปูนสีคราม
วันนี้บรรยากาศดีมาก ก็ถ้าอย่างนี้จริงๆตรงนั้นจะมีถนนวิ่งเข้าไปปุ๊บไปดูแม่น้ำสองสีได้ ตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้เข้าไปดูนะครับ